สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผมฮะมาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไปไหนมา
ไปงานย่ามา
คนเยอะไหม
ก็เยอะอยู่พอสมควร
เยอะอยู่พอสมควร อ่า กินข้าวได้กินข้าวบ่
กินต้มจืดมาแล้ว
แล้วย่าชีล่ะจะมาตอนไหน
ย่าไม่มา เพราะว่าผู้
ฮะนุ้ยใครมา ใครมา เฮ้ยใครมา ไปดูไปดูไปดูใครมาเออเดี๋ยวนี้ไปดูครับใครมา ใครมา โอ้ยขี่มโอ้ยขี่รถเลยเราอ่ะดูสิ ขี่รถเลยเรา โอ้ย นะครับ มีใครมา เออนะ มีใครมา โอ้ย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 วิ่งตามก่อน โอ้ยโอ้ยมี มี มี มีอันนี้ด้วย มีนี่ด้วยนะครับ โอ้ นะฮะ โอ้ยขับไปไกลเลยนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วนางเอกเรา นะครับผมพระเอกก็มาทางนี้นะฮะ
จักรยานสีแดงขี่เองไม่มี
นะพระเอกทางนี้ก็มาทางนี้นะฮะ อืมพระเอกก็มา
ไปนะ
อืม
ก็ใหญ่กว่าสิคะ
ดูสิครับ ต้องให้ผู้ใหญ่นิ่มคุมมาด้วย
<laughs> อ๋อใหญ่กว่าผู้ใหญ่นะฮะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับ เป็นอะไรมา
นี่จักรยานสีแดงในตำนาน
จักรยานสีแดง อุ้ย
ต้องมาคุมคุมมาเลยเหรอครับ
โอ้ยเขามีรถกันมอเตอร์ไซค์กันทุกคนแล้วอะนะครับ
โอ้โหกาแฟจะหมด
ใหญ่ได้มอเตอร์ไซค์สีแดงวัน
อืม
ได้เลย
ไหนคะ โอ้ได้ตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ
ผ่านผ่านผ่านลุงจิมมี่
ครับผม
เออ
มา
อืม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 
คุณนัทวันค่ะ
นั่งได้สักสองคนอันนี้ผู้ใหญ่ไม่นิ่ม
ได้ได้
ทำไมไม่ให้ผู้ใหญ่นั่ง
อ่าพ่อใหญ่
ไม่เดี๋ยวมันยกล้อ
ไปเลย
อันนี้มันยกล้อ <laughs> ไซส์พ่อผู้ใหญ่นี่คุณละไซส์กันเลยนะฮะ
โอ
อ่า
้
ต้องลองดูว่ามาบ้านสายบุญมันจะกลับได้ไหม
กลับได้
ได้ค่ะได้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 ไอ
มันฮะตั้งสามสิบสี่สิบโลน่ะ
ใช่ อันนี้มาอันนี้
อืม
พี่อันนี้พี่นั่นมาแล้ว
อ่าอ่ะไอ้รัดมาแล้วทีหนึ่ง
เอา เอานี่มา
นัดก็มาแล้วเหรอ
ได้เลยครับกล่องมันเริ่มมาเลยครับ
ของน้องนิว
ของน้องอ่าน้องเนียวมารับของเร็ว
ของน้องนิวอ่า
อืม
ของน้องนิวใช่ไหม
ค่ะน้องน้องโฮม
นิว
น้องโฮม
น้องโฮมด้วย
ของน้องโฮมเหรอ
ใช่
โฮมโฮม
โฮมมารับแม่ลูก
โฮมโฮมจ๋าโฮมจ๋าโฮมมานี่
จักรยานสีแดง
โฮมมานี่ เดี๋ยวรอน้องโฮมก่อน
มานี่ประมาณห้ากิโลนะครับ
อืม
อ่า นะยังไม่กล้ายังไม่กล้าให้ผู้ใหญ่นั่งนะครับกลัวยางแตกนะครับ
อืมแม่ผู้ใหญ่มาคนเดียวนะฮะ อ่าแซวพ่อผู้ใหญ่แซวพ่อผู้ใหญ่ แซวพ่อผู้ใหญ่นะครับ
สงสัยในกล่องนี้ครับคืออะไร
อ่าน้องนิวมาแล้วน้องนิวมาแล้ว
มีอะไร อ่าน้องนิว น้องนิวก็มานะ อ่า
ของน้องโฮมของน้องโฮม
แม่ผู้ใหญ่ขี่มาจากอ่ากกอกนะครับ
ของโฮมก็ได้ได้
เอาพัสดุพัสดุมาส่งนะครับ
แบ่งไว้ขนมละ อ๋อ
พ่อผู้ใหญ่
อ่า
ขนมขนมนู่นนู่นนู่น
แอบส่องแล้ว
อ๋อครับผม
คนที่วิ่งตามมาก็คือ
แม่เข้าแล้วกันเนี่ย
อืมโอ้โอ้แม่แม่หมอก็วิ่งมาแม่หมอวิ่งมา
แม่หมอ หมอแบ่งมาอีกแล้ว
มาดูที่ว่าอะไรคะเร็วๆมาแล้วค่ะมาแล้วเราเราเข้าไปอยู่มะ
เออ เออเดี๋ยวรถมารถมารถมาระวังด้วย รถมารถมา อ่า นะฮะอ่าฮะ
พี่สายบุญพี่สายบุญรถข้างหลัง
อ่าฮะโอ้รถเยอะรถเยอะ
เบิ่งแล้วค่ะเด้อ เข้าไปข้างในไหมเหรอ เราไม่เข้าไปเหรอ
อ่า อ่า เดี๋ยว
ไปเถอะ
เดี๋ยว
เข้าไปเถอะ
ข้างในผู้ใหญ่มาจับมันก็นี่นี่ให้อ่ะเอา
อ่าเดี๋ยว ไหนพ่อ อ่ะพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่
ให้พ่อผู้ใหญ่
เดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่ไปให้มอบให้เด็ก ๆ นะครับผม
เออสั่งคำไหนคำนั้นเลยเนาะ
เออ
เออ
เออนะครับผม อ่า
อ่ะ
อ่ะใครจะรับ
ขนมขนมขนม
ใครใครจะรับมอบ ใครจะรับมอบ
อ่า นิ่งๆนะนิ่ง
ใครจะรับมอบ อืมนี่ครับผม
ๆอ่าเดี๋ยวซูมซูม
โอ้ยโอ้ยหนันัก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 โอ้ยกล่องใหญ่กว่าตัวแล้วกล่องใหญ่กว่าตัวแล้ว
เอ ฮะ หนักไหมน่ะ
อาแจงน้องไหมลูกเอาไหมลูกเอาไหม
หนักไหม หนักไหมเอ
เอ อ เราไปดูว่ามันมีอะไรใน
อ
อ่ะไป
กล่อง
ป่าเดี๋ยวจอดรถไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปดู อย่าเพิ่งแกะไปไปดูข้างบนว่าข้างข้างในเป็นอะไรนะฮะ
โอ้ตัวอะไรมันกัดหูพี่เนี่ย
ไปดูไปดู ไปดูครับไปดู
อืม พอดีเราจะได้แปดนาทีพอดี
นี่ โอ้โห
เออ
นี่ก็ทุลักทุเลนิดนึง
อย่าอย่าเพิ่งแกะนะขึ้นไปบนบ้านก่อน
มันเป็นอ่าโคลน
อ่าเดี๋ยวรอแม่ผู้ใหญ่กันก่อนนะครับผม ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับ ที่เอามาส่งนะครับผม
ค่ะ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 ยินดีค่ะยินดี
อืมนะครับไปดูก่อนนะครับไปลุ้นก่อนนะครับ ว่ามีอะไรนะฮะ
เพราะผู้ใหญ่บอกว่ากกอกไม่ได้ขายน้ำมันแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่ผู้ใหญ่ก่อนเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ก่อน รอพี่อ๋อก่อนรอพี่อ๋อก่อนรอพี่อ๋อก่อน
เดี๋ยวให้เด็กๆอ้อมไปด้านนู้นเด็กๆอ้อมไปด้านนู้น
อ่าเด็กเด็กอ้อมไปฝั่งนู้น
อ่ะ
เอาเอานี่ออกหน่อย
ให้หัวไปด้านนู้นอ่าอ่ะ
อืมอืม
นี่แหละ
ครับผม
ให้เด็กๆอ่ะให้พี่
เอาแก้วโฮมมาแกะ
แก้วผมมาแกะ
แกะเลยเปิดเลยลูก
รู้สึก
เอาไปอะไรถูกใจไหมนะครับผม
แอนโอ
เป็นอะไร
ซีเรียลเหรอ
เป็นอะไร
รวน
อ๋อ โอ
ไม่เฟก
้ อ๋อ คอนเฟกนะฮะ อืม
คอนฟ lict โอ้
โอ้ยนมนมเราซื้อมาแล้วนี่ วันนี้เราซื้อนมมาแล้ว
ไหนไหนไหน นี่กี่กล่องเนี่ย กี่กล่องครับ
อืม
เอาของ
กี่กล่องครับกี่กล่อง
อ่าของเด็กชายอ๋อด้วยครับ
ก็เยอะอยู่นะ
ของเด็กชายอ๋อ
อ่า
อ้าวอ่า
ครับ
ของของเด็กชาย
เด็กชายอ๋อด้วยครับเด็กชายอ๋อด้วย
เด็กชายอ๋อของเด็กชายอ๋อไหนลูก
ของเด็กชายอ๋อด้วย
เดี๋ยวเด็กไส้อ๋อ
อ่ะ
อันนี้เอา
กินเหรอ
โอ้
เด็กชายอ๋อ
ย เด็กชายอ๋อได้กล่องแดงนะครับผม
เด็กชายมานาด้วยเด็กชายมานาเด็กชายมานา
อันนี้เอาไปให้ไอ้นี่ พี่พี่อ๋อ
เอาไปให้ลูกพี่ออกก็ได้นะ
เออเออโอ้เด็กชายมานา
พี่อ๋อ เอาไปให้น้อง
ภู
น้ำมนต์
ภูฐาน
โอ้ยน้ำภูป้า
อ๋อผู้ฐาน
อ่ะให้ภูฐานสองกล่องอ่ะ
เขามารับกลับบ้านแล้ว
เขากิน
ฮะ
แก้วแก้วแก้วให้ภูฐานสองกล่อง
ไหมฮะ เออ
ให้ภูฐานสองกล่องเร็ว
โอ้ยน้องภูกลับบ้านแล้วลูกน้องภูกลับบ้านแล้ว
ให้ภูฐาน ฮะน้อง
น้องภูป้าเขามารับไปแล้ว
เอาน้องปูป้าก็มารับไปแล้วโอ้ยนะฮะ
ครับผม มารับไปแล้ว
เสียดายนะฮะ เราจะมอบให้น้องภูฐานอยู่
เหมาเครื่องบินมาจากโคราชมารับเลยครับ
โอ้ยเสียดายเลยน้องภูฐานไม่ได้กินคอนเฟกเลย
กี่กล่องครับนิว
เอาไว้เลยครับเอาไปเลย
ทั้งหมดเจ็ดกล่องเนาะฮะ
อืมนะครับผม
กล่องนะครับ
อืม เราอยู่ด้วยกันก็คิดถึงกันนะครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ของเด็กชายอ๋อ
อ่าใช่ของเด็กชายอ๋อใช่
อันนี้ของเด็กชาย
อ่า เด็กชายมนา
ชายมานาครับ
มานา
เด็กชายมานา เด็กชายมานาดีใจไหมเย้นะครับเด็กชายมานาก็ดีใจนะครับผม
เด็กหญิงไม่ได้ยังไม่ได้เลย
โอ้โหเด็กหญิงมานายังไม่ได้เลยอะ
เอาเดี๋ยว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 ให้นะเดี๋ยวให้เด็กข้างบน
แล้วเด็กๆเขาจะแจกกันเองนะครับ
อันนี้เด็กๆเขาจะแจกกันเองนะครับอ่าเดี๋ยวรอ
อ่ะน้องน้องโฮมถือให้หน่อย
ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่า
ถือคนละกล่องสิ
ใช่ก็ถ่ายเลย
อ่าถือคนละกล่องถือคนละกล่อง
ใครใครเป็นเจ้าของครับแม่
ฮะ
บอกหรือยัง
เจ้าของก็อยู่ในนี้ดิ
อ่
เอา
อ๋อ
า
ไหนไหน
มีชื่อมาอยู่
ไหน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 ชื่ออยู่ไหน
เอาไปลบอยู่ในนั้นออกมา
ฮะ
ชื่อ
อ๋อวันนั้นเจ้าของ อ๋อเจ้าของอยู่ในนี้
ก็ดูสิคะพี่อ๋อดูสิ
ไหนอะ
ชื่อเจ้าของเมียเว้ย
คะนี่
อ๋อครับผม
อ๋อ
ไหนอะ
ไหนล่ะ
คนใดอ่านน้องนิวอ่าน
แปว
น้องนิวอ่านหน่อยลูก
อันนี้ไม่ใช่ว่าคนส่ง
อันนี้หรือเปล่าผู้ส่งนี้หรือเปล่า
เออผู้ส่งผู้ส่ง
ดูเออตัวนั้นล่ะ
ผู้ส่ง
ดูสิคะอ่านสิตาใครเห็นน่ะ
ไหน
ผู้รับอันนี้น่ะ
ผู้รับ
ผู้รัก
เขาไม่ประสงค์ออกนามละมั้ง
เขาไม่ประสงค์ออกนาม
อ๋อไม่ประสงค์ออกนาม
เออ
เขาไม่ประสงค์อ๋อเขาสั่งชูปี้มาไง
อ๋อโอเค
จ้า
เพราะนี่มันเป็นของบริษัทชูปี้เลยนะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อเขาสั่งชูปี้มา
เขาก็ส่งมาเขามีที่อยู่พ่อผู้ใหญ่ก็ฝากมาทาง
ใส่นมต้อง ใส่นมหวานดังแซ่บเลย
กินใส่นมนะครับ
นี้
เป็น
ให้พี่
อืมฮะโอ้เปิดเลย
นะคะแก
ช้อปปี้
เปิดเลยอ่ะเราลองกินลองดู
อ๋อ
ช็อกโกแลต
ใครลูก
ช้อปปี้ช้อปปี้
แก้วแก้ว
เหรอ
แก้วช็อกโกแลตนะ
ใช่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ่ ช็อกโกแลตแก้วชอบ แกะเลยแกะเลย แกะให้แก้วกินเลยอ่าอร่อยไหม
ต้องใส่นมไหม
อ่าไม่
เขาต้องใส่นม
ฟ้านี่แหละมัน
ไม่ไม่เด็กเด็กเด็กบ้านนี้กินได้ฮะเด็กบ้านนี้
อ๋อ
มันมันอร่อย
กินได้
อันนี้กินได้
อ่าลองลองชิมดิ
เดี๋ยวได้ชายอ๋อเดี๋ยวได้ชายอ๋อจะชิมให้ดูก่อน
ลองเอื้อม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 ดูดิ
อ่ะป้อนป้อนลูกอ่อนหน่อยแล้วป้อนลูกอ่อนหน่อย
เอื้อมดูดิ อร่อยไหม อร่อยไหม
แวบ
แซ่บ
แซ่บไหนไหมครับผมแซ่บ
เดี๋ยวได้ชายอ๋อเดี๋ยวขอได้ชาย
อ่า
เด็กชายอ๋อก็กินด้วยนะครับ
อ๋อกินหน่อย
แซ่บอะค่ะ
ผม
เงียบ
อืม ไม่ต้องใส่นม
เอออร่อยจริง
อ่า
มันไม่กินนมของมันเลยอ่ะ
ใช่ มันไม่ต้องใส่นมเอ่อใส่นมก็ได้ไม่ใส่นมก็ได้
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อ
นะครับโอ้ยวันนี้
เด็กๆ FC ยกมือขอบคุณ FC ด้วยค่ะลูก
อ่าขอบอ่าแก้วแก้วมานี่แก้วมาขอบคุณ
ขอบคุณ
มามามา
FC หน่อย
ครับ
กัน
เด็กๆพี่อ๋อด้วยเหรอ
มาขอบคุณ FC หน่อย
อ่า
อ่านะฮะ
ขอบคุณ FC ที่มอบของให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวได้ชายอ๋อขอบคุณด้วยครับ
ผมผมผมเข้าไปใกล้พี่หน่อย
ขอบคุณครับ
อ่าน้องมุมขยับมา
ก่อนนะคะ ต้อง
อืม
ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ที่เอ็นดูนิวและน้องๆนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ FC ได้เกริ่นๆไว้แล้วว่าจะมีคอนเฟกต์มาส่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ขอที่อยู่แม่ผู้ใหญ่ด้วยค่ะก็
ค่ะ
ใช่ครับผม
ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า ผมเพราะเพราะเพราะแม่ผู้ใหญ่เพราะว่าเรายังไม่มีบ้านเลขที่
ใช่ มาเรื่อยๆค่ะค่ะ
ใช่
FC ก็จะผ่านทางแม่ผู้ใหญ่พามาส่งให้น้องนิวค่ะ
ครับผม ใช่ถ้าผ่านแม่ผู้ใหญ่ที่เป็น ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับผมขอบคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
แซ่บแซ่บ
ใช่ใช่เอาพี่อ๋อเลย
เว้ย
พี่อ๋อไปเลยหนึ่งกล่อง
ว้าวว้าวแซ่บตอนนี้แหละแซ่บอยู่ ถ้าไปถึงบ้านพี่ก็ไม่แซ่บละ
อ่าครับผม
ผมไม่มีเวลากินหรอก
แกะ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 อร่อยไหมกินไหมกินอีกแก้ว
อร่อยแซ่บ
อ่าอ่า
อ่ะแกะแกะสตรอเบอรี่แกะสตรอเบอรี่
กินช็อกโกแลตพอแกะแกะทีละกล่องแกะ
เดี๋ยวให้น้องชิมสตรอเบอรี่
อ่า อ่าลองลองสตรอเบอรี่อ่าลองชิมสตรอเบอรี่
มีหลายรสเนาะ
อ่าให้ถึงแปดนาที
เหลืองเหลืองๆรสอะไรคะเหลืองเหลือง
กล้วยด้วย
อันมีมีกล้วยด้วย
ฮะมีรสกล้วย
บานาน่า
อ๋อ
มีกล้วย
อ่า
กล้วย
กล้วย
ด้วย
แล้วก็สตรอเบอ
แล้วก็
บานี่นี่พี่อ๋ออ่านออกนะครับ
รี่แล้วก็ไอ้
พี่อ๋ออ่านออกนะครับ
อ่านว่า
อ่า
บา
banana
นั่นน่ะเนิ่นแน่
อ่าอ่าบานอนานะครับผม
แม่ผู้ใหญ่
แปลว่ากล้วยนะคะ
บา บานอนาใช่ไหมพี่แม่ผู้ใหญ่
นาน่า
นอนนาก็ได้
อ่าบานาน่านะครับผม
นาน่า
banana ค่ะ
ว้าว สีชมพูหาแกะดิแกะดิแกะดิ
สตรอเบอรี่นี่นะ
เอากินกับนมอร่อยเนาะใช่แล้ว
แกะดิ อ
แต่เราชิมดู
เห็น
ืม
อู้
เฉยๆค่ะ
เห็นน้องน้องน้ำมนต์หรือ
หอมมาก
หอมหอม
หัวหอมมาก
เปล่าชอบ
เดี๋ยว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 
หอมหอมนะฮะอืมอืม
ก็น่าจะชอบนะคะ
อ่า
อ่ะ
หอม
เป็นไงไหม
เอ้า
ย่าแซ่บว้าชกนิ้วเลยชกนิ้วเลย
ไปเลย
อย่างเดียว
แซ่บอย่างเดียว อ่ะแบ่งแบ่งอ่ะแบ่งแบ่งพี่นุกด้วย แบ่งพี่นุกด้วย
ต้องเอาเทใส่นมนะคะ
เออนะฮะ
ต้องเอาเทใส่นมนี่เราชิมดูเฉยๆค่ะ
อ่านะครับผม
มาไงนะกินนี่
คลิปนี้ลาไปก่อน
แซ่บ
บ๊ายบาย
แซ่บ
แซ่บอ่า นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะ
ขอบคุณมากนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ใจดีนะครับ ที่ส่งอ่าคอนเฟกนะครับ
แซ่บ โอ้ย
ผมมาให้นะครับ
ตัวอะไรกันหมูอะ
โหยังไม่
ผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับผม